ตอนนี้ทางวัดสว่างมงคลพร้อมกับชาวบ้านกำลังร่วมด้วยช่วยกันยกโต๊ะเก้าอี้เตรียม สำหรับเจ้าภาพโรงทานทุกท่าน ท่านใดที่แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพโรงทานเข้ามาแล้วนะครับ ทางวัดได้ทำการเขียนชื่อโรงทาน ชื่อเจ้าภาพโรงทาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ได้แจ้งมาล่วงหน้า ตอนนี้เราก็ทำการนำโต๊ะเก้าอี้มาวาง นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าภาพโรงทาน แล้วก็จะได้นำป้ายมาติดท่านใดมาในภาคเช้าให้แจ้งว่ามาเป็นเจ้าภาพในภาคเช้า ท่านใดมาในภาคบ่าย ให้แจ้งความประสงค์ว่ามาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานภาคบ่าย นะแล้วก็ประสานงานผ่าน แม่นิ่มนะผ่านทางแม่นิ่มได้เลย ที่คอยประสานเกี่ยวกับโรงทาน อันนี้จะเป็นบริเวณเต็นท์โรงทานนะครับอันนี้เต็นท์โรงทานของเรา แล้วก็จะมีโซนนู้นด้วยอีกโซนหนึ่งนะครับโซนฝั่งนู้นด้วยอีกโซนหนึ่งจะเป็น โรงทาน แต่ละล็อกถ้าเป็นโต๊ะกลม จะเป็น โต๊ะกลมสองตัว ถ้าเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมยาวก็จะเป็นล็อกละหนึ่งตัว ด้านหลังจะมีเก้าอี้ให้ถ้า ของเราพื้นที่ไม่พอที่จะวางของ เดี๋ยวเราจะสำรองเก้าอี้แต่ละล็อกไว้ให้ ขั้นต่ำห้าถึงสิบตัว นะครับห้าถึงสิบตัวแต่ละล็อก ตอนนี้กำลังดำเนินการจัดเตรียม นะครับ ซึ่งบริเวณโรงทานนี้ก็จะอยู่ภายรอบนอกของปรำพิธี นี่คือปรำพิธีในส่วนของพิธีพุทธาภิเษกและวางศิลาฤกษ์อุโบสถในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ในภาคเช้า เจ็ดนาฬิกานะครับ ภาคเช้า เจ็ดนาฬิกาพิธีบวงสรวง แล้วก็เวลา เก้านาฬิกา จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ประชาสัมพันธ์งานบุญ ใหญ่ของวัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงในครั้งนี้แล้วพบกัน ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเจริญพร